ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่ผม zhevass แล้วก็ INZONE นะครับ เกม shooting เกมใหม่นะครับ น่าจะเพิ่งออกมาเมื่อวานนี้แหละ เป็นเกมสัญชาติจีนนะครับ เขาบอกว่ามี motion capture การจับตรวจจับการเคลื่อนไหว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ให้กูพูดจบก่อนสิ <laughs> ตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับ จากคนจริงๆ แล้วก็เสียงปืนนี่ก็ไปอัดมาจากเสียงปืนจริงนะครับ เสียงปืนเสียงระเบิดพวกนี้ แล้วที่มันสมจริงก็คือนะครับ
หมายถูกกำจัดแล้ว
คนเราโดนปืนยิงกี่นัดถึงจะตายนะครับ นัด2นัดใช่ไหมล่ะ ไอ้นี่ก็เหมือนกันนะครับ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย headshot ไอ้นี่2นัดตายเลยนะครับ แม่งไม่รู้จะสมจริงไปไหน แล้วถ้าไม่เล็งเนี่ยเป้าแม่งโคตรสาย
บรรจุกระสุน
โอเค ได้อยู่ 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 โอเค โอเค ค่อยๆไปนะครับ เพราะเกมนี้แม่งตายง่ายมาก สะดุดก้อนหินล้มแม่งยังตายอ่ะ โอเค โอเค ว่างเปล่า ทางนี้ไปได้ไหมเอ๊บเอ๊บไปไม่ได้ติด โอเค เข้าไป ข้างในรอบใน วงแหวนรอบใน ชุบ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  ชุบชุบชุบเจ๋ แล้วเวลาขึ้นบันไดนะครับ ก็ จะไม่ได้ ขึ้นเหมือนเคาน์เตอร์แล้วนะครับ <laughs> มือมันจะหายไปด้วยนะครับ เหมือน Call of Duty ไม่สิ เหมือนBattlefield อันนี้ก็เป็นปืนฟรีนะครับ เขาแจกมา ไม่สิ ล็อกอินครบ2วันมั้งถึงได้กระบอกนี้มา
เรียบร้อยแล้ว
Desert Storm เนี่ย โอเค เรียบร้อยแล้วก็เรียบร้อย
เป้าหมายถูกกำจัดแล้ว
เยี่ยม
เรียบร้อยแล้ว
เอานั่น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 
เรียบร้อยแล้ว
เยี่ยม
บรรจุกระสุน
ถ้าไม่เล็งนะครับ จะสาดมากสาดชนิดที่ว่า
เรียบร้อยแล้วบรรจุกระสุนคุ้มกันด้วย
ยิงยังไงแม่งก็ไม่โดนแน่นอน ผมว่ามันมีพวกวิ่งตามผมอยู่แน่เลยว่ะ เดี๋ยววิ่งย้อนสอนดูดีกว่า เดี๋ยวไอ้เทพซ่า007มันอยู่นะครับ <laughs> ไม่เป็นไร ตามตูดมันไปงั้นนะเอ๊บเอ๊บ เสียงสไน
บรรจุกระสุน
บรรจุกระสุน reloading เลือกภาษาได้เหมือน
บรรจุกระสุน
FF ไหม ไม่น่าจะนะครับ น่าจะเป็นภาษา
เรียบร้อยแล้ว
ไทยอย่างเดียว
เป้าหมายถูกกำจัดแล้ว
เรียบร้อย
บรรจุกระสุนคุ้มกันด้วย
เกมนี้ตาไวได้นะครับ ตาร้ายนี่เสียเลย แล้วมึงตาย <laughs> อะไรเนี่ย
เยี่ยม
โอเค ต่อ
ขว้างควันไปแล้ว
ขว้างควันไปแล้ว เรียบร้อยนะครับ มอก ปืนอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะปืนเดียวกันนี่แหละ แม่ง อย่างที่ผมบอกนะครับ ตายง่ายมาก โดนยิง2นัดตาย โอ้ ถ้าโดนเห็นก่อนนี่ซวยเลยครับ เอาเกิดใหม่ทันที วิ่งรอบในดีกว่าฮะ ไป easy GG GG easy
เข้ามาสิ
เข้ามาสิ เข้ามาสิ
บรรจุกระสุน
นั่นๆๆเข้ามาสิเข้ามาสิ อยู่ไหนวะ ไม่โดน
ลองของใหม่กัน
อย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้องหายไปไหนแล้ววะ
เปลี่ยนแม็กก่อน เข้ามาสิ ระเบิด เรียบร้อยแล้ว
นี่นะครับถ้าไม่เล็งยิงใกล้ขนาดนี้แม่งยังโดนลำบาก
เข้ามาสิเปลี่ยนแม็กก่อน
ต้องมีมาอีกแน่ รอบวงแหวนรอบนอกเนี่ย ชึบ อ้อมดีกว่าเสียงสไน อย่าสิตกใจเข้ามาสิ เอ๊บแน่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 เห็น นั่นนั่นนั่นเรียบร้อยสไนเราตายหมอบเดี๋ยวมันก็ออกมา
เรียบร้อยแล้ว
นั่นไง เรียบร้อยแล้ว กูด
บรรจุกระสุน
มันจุกระสวน เอ๊บ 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 คงไม่มีใครวิ่งตามตูดผมมาหรอกนะเอ๊บ แหมไอเทพซ่าอีกแล้ว <coughs> ไปเทพซ่าไปกูเองโอ้ทีมเดียวกันมึงตกใจนะโอ้ควัน เอ้ย ระเบิดล่วงตุ้มตุ้มตุ้ม ไม่โดนมันโธ่ เทพซ่ามาอยู่คนละทางแล้ววะ
เป้าหมายถูกกำจัดแล้ว
เรียบร้อยเปิดใช้งาน UAV นะครับสแกน ทีนี้เราก็จะเห็นศัตรูในเรดาร์ ได้เปรียบนะครับนั่นๆๆๆอยู่ข้างในนี้เหรอ
เอาไปกินซะ
อยู่ในนี้มี
เข้ามาสิ
ฮึบโดดขึ้นไปสิฮึบฮึบ
เรียบร้อยแล้ว
มีซุ่มอยู่อีกตัวหนึ่งมีสองตัว เอ้ผมเกิดข้างในนี้ โอเคเรดาร์มันทำงานดีอยู่ ถอย เรียบร้อยนะครับ โอเคดูเรดาร์ด้วย
ลองของใหม่กัน
ข้างนอกข้างนอกข้างนอก
เข้ามาสิ
เฮ้ยเอานึกว่าทีมเดียวกันอ๋อไอ้นี่อยู่ข้างนอก ยิงสกูตกใจเลย
ระเบิดควันไปแล้วเป้าหมายถูกกำจัดแล้ว
เอาแล้วไงกันมาบู๊กันข้างในนี้วะทีเนี้ย
เจ๋งเจ๋ง
แน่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  อะไรแป๊บแป๊บอะไรแป๊บ อะไรแป๊บอะไรแป๊บ
เรียบร้อยแล้ว
อยู่ข้างล่างหรือเปล่าวะน่าจะอยู่ข้างล่างนะครับ
เปลี่ยนแม็กก่อน
เปลี่ยนไปเถอะเอ้ยติดเอา
เรียบร้อยแล้ว
<laughs> มันบอกว่าตกกระแทกตายหมายก็เป็นไปได้ยังไง โอ้ easy GG ซะเหลือเกิน
เรียบร้อยแล้ว
ดูรอบนอก ต่อดีกว่า เวลาเหลืออีก4 นาที3 นาทีครึ่ง โอ้โห มึงซุ่มอย่างนี้เลยเหรอ ได้ เล่นงี้ใช่มั้ย
เจ๋ง ร้อยแล้ว
เจ๋งไม่เจ๋งเว้ย เจ๋ง มันฆ่ากันอยู่แถวไหน
ระเบิดควันไปแล้ว
เดี๋ยวโอ้เทพซ่าตกใจหมด โอ้โห อยู่นี่4 ตัว5 ตัว อยู่รอบนอกนี่หว่า
ระวังระเบิด
แต่เทพซ่าเทพซ่าระวังเทพซ่า แต่ยังไงก็ชนะนะครับแบบนี้ เอาไอ้7,000ตะกี้ตายแล้ว ผมเห็นหมวกมัน
วางระเบิดไปแล้ว
ผมเห็นหมวกมัน ไปเลย
วางระเบิดไปแล้ว
เยี่ยม
เรียบร้อยแล้ว
เยี่ยม มีอีกไหม ตายแล้วกูยิงตายไปแล้ว มันตายแล้ว <laughs> โอ้โห มันแจมเรดาร์ผม เหมือนมาก็เป็นฟังก์ชันนะครับที่ผมเรียก
เรียบร้อยแล้ว
เครื่องบินมาบินตรวจสอบเรดาร์แต่อันนี้ก็ตรงกันข้าม มันแจมเรดาร์ผม
เรียบร้อยแล้ว
โอเค เหลืออีกตัว ตัวอยู่ในนั้น โอ้โหสไน โดนซุ่มอีกแล้วกรู
เข้ามาสิ
เข้ามาสิ
เจ๋ง
อยู่ทางไหนวะ
จะรมควันแล้วนะ
จะล้มควันแล้วนะ <laughs> เสียงภาค
ลองของใหม่กัน
ลองของใหม่กันนะครับเวลาเก็บปืนใหม่ เวลาเก็บปืนที่มันตกอยู่ที่พื้น
เรียบร้อยแล้ว เข้ามาสิเรียบร้อยแล้ว
ไป
เอาไปกินซะ ระเบิด
<laughs> ลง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 ตึ๊บ มืดตึ๊บมองอะไรไม่เห็นเลยให้ตายสิซาร่า เจ๊เอ๋ มีสไนอยู่ตรงนี้เปล่า
เข้ามาสิ เข้ามาสิ
เยี่ยม double kill
เปลี่ยนแม็กก่อน
มีในนี้อีกตัวไหมไม่มีแล้วโอเค headshot headshot bitch เยี่ยม
เป้าหมายกำจัดแล้ว บรรจุกระสุน
headshot bitch ไปเพื่อนไป go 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 เหลือเวลานาทีเดียวนะครับนั่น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  โอ้โห ไอ้ข้างหน้ามันบัง เทพซ่าไปเทพซ่า อยู่รอบนอกหรือรอบในวะเนี่ยรอบนอก โอเคเหลือเวลา35วิ
เป้าหมายถูกกำจัดแล้ว
ไปรอบนอกดีกว่า ปึ๊บไม่มี20วิ จะได้คิวอีกสักคิวหรือไม่ จะได้คิวหรือว่าจะโดนคิว
เรียบร้อยแล้ว
<laughs> Easy GG โอเคพวกเรามานี่เต็มหมดแล้วนะครับ10วิ ไปวิ่ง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  go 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 go
เยี่ยม
โอ้โหมีมันวางระเบิด trap ด้วยนะโอเคชนะ Easy ใช้ได้ จะใครล่ะครับ <laughs> แหม่ผมเพิ่งได้ครั้งแรกในชีวิตเลยนะเนี่ย สกอร์เราเป็นไง โอเคค่า14ตาย11นะครับดูทีมนู้นค่า24ตาย15ไม่กอดค่า24โหดร้ายมาก แต่แต้มของเราก็ยังนำอยู่ โอเคเดี๋ยว รับรางวัลก่อน เดี๋ยวให้ผมจะมาให้ดูในส่วนของโกดังนะครับ นี่ปืนเพียบนะครับมี C4 มีอะไร ให้วางด้วยมีเคมอมีอะไรด้วยนะครับ แล้วก็สามารถดัดแปลงได้ ถ้าเรามี part มันนะนี่ magazine นะครับก็สามารถ ซื้อเปลี่ยนได้ เนี่ย ใส่อันไหนดีวะอันไหนมีแล้ว ยังไม่มีสักอันเลยมีอันนี้อันเดียวเอาใส่ไปเถอะงั้น camo นี่สีคอแซ เฮ้ยเปลี่ยนเป้าได้ด้วย เอานี่ดีกว่า เยี่ยม กลับ หายเอาต้องบันทึกก่อนใช่ไหมเนี่ย นั่งยันนอนยันโอเคกลับ อันนี้ก็ผมก็แต่งไว้แล้วนะครับ ใส่สต็อกอันนี้ อันไหนวะ silencer มีแล้ว อู้ระยะยิงเพิ่มเยอะเลยฮะ แต่มันจะได้ยินเสียงนะครับโอเคใส่ไปเถอะ ใส่ มันไม่เพิ่มไม่ลดแฮะ แบบนี้แหละดีแล้ว tactical โอเค ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากเนี่ยยังมี skill ยังมีอะไรอีกหลายอย่างนะครับแล้วเราค่อยว่ากันใน part หน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับเย้